สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานครอบคลุมห้าอำเภอได้แก่
ทางไกล
อำเภอจักราช
อะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจ
อำเภอโชคชัย อำเภอห้วยแถลง
สำคัญ เกียรติยศของส
อำเภอหนองบุญมาก
พท ใช้เวลาสั่งสม
และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อุดมการณ์
สายใยสัมพันธ์หลอมรวมห้าอำเภอเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง มีจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โรงเรียนหนึ่งสาขา ไม่รวมโรงเรียนเอกชน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน มีบุคลากรในสถานศึกษา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ คน บุคลากรในสำนักงานทั้งสิ้น หกสิบเก้า คน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขต เจ็ด คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิชามานะดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ได้กำหนดทิศทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ดังนี้ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง เป็นองค์กรส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน บนพื้นฐานของความเป็นไทย เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ จึงได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายภายใต้การดำเนินนโยบาย สิบบวกหนึ่ง สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ซึ่งประกอบด้วยบัญญัติ สิบ ประการได้แก่ เข้าเรียนอย่างทั่วถึง เน้นประชากรกลุ่มวัยเรียนได้เข้าเรียนอย่างทั่วถึง
ตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
คำนึงถึงผลสัมฤทธิ์เป็นเลิศ เน้นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในกลุ่มสาระหลัก เพิ่มสูงขึ้นร้อยละห้า โดยใช้กลยุทธ์ ลดตัวถ่วง เสริมตัวเด่น เน้นมาตรฐาน
ที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมี
ก่อเกิดงานอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความรักในงานอาชีพ
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะ เป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่น
เร่งรีบพัฒนาเทคโนโลยี เพิ่มศักยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ ให้ก้าวทันโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคดิจิตอล
อุดมการณ์ โอ บี อี ซี ประกาศศักดิ์ศรีสพทเลื่องลือไกล
มีคุณธรรมนำความรู้ เน้นให้ผู้เรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม เชิดชูวิถีไทย ปลูกฝังและสร้างความตระหนักในความเป็นชาติไทย รักความเป็นไทย
หัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักให้ผู้เรียน รักและหวงแหน และช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ
น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังให้ผู้เรียนได้ดำรงชีวิต โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ
ศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก
คู่เคียงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพิ่มประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยสายใยรักจากครู รู้ให้จริงถึงบ้าน หายสงสัย จัดค่ายสายใยรักด้วยห่วงใย ติดตามให้ได้ผลงานด้านผู้เรียน
ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระ
ภาคเพียรพัฒนาสู่องค์กรคุณภาพ พัฒนาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้
เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู
การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน มีจุดเน้นที่สำคัญได้แก่ ด้านภาษา
ในดวงใจ
ด้านอาชีพ ด้านเทคโนโลยี และด้านวัฒนธรรม การขับเคลื่อนนโยบาย สิบบวกหนึ่ง สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง มีผลการดำเนินงานในด้านต่างๆที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินงานในประเด็นที่สำคัญสำคัญได้แก่ หนึ่ง การขับเคลื่อนพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ ด้วยการจัดเวทีระดมความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อทบทวนกำหนดเป้าหมายการพัฒนาออกแบบการเรียนรู้เครื่องมือการวัดและประเมินผล สร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทักษะการคิดการวัดและประเมินผล โดยจัดทำเครื่องมือวัดทักษะการคิด กำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแต่ละช่วงวัยยึดโยงไปสู่การวัดและประเมินผลตั้งแต่ระดับชั้นเรียนและระดับนานาชาติให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน สอง การขับเคลื่อนพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี โดยให้ความสำคัญในการนำเทคโนโลยีไปใช้เพื่อการบริหารจัดการและเพื่อการเรียนการสอนซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การใช้เว็บไซต์เป็นช่องทางการสื่อสารกับโรงเรียนในสังกัดเพื่อแก้ปัญหาความล่าช้าในการติดต่อประสานงานกับเขตพื้นที่ ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่ตั้งอยู่ห่างไกลทำให้โรงเรียนได้รับข้อมูลที่รวดเร็วขึ้น ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเว็บไซต์ Facebook พัฒนาเครือข่ายวิชาการ ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารโปรแกรมประยุกต์ไลน์บนสมาร์ทโฟน จัดทำสื่อ อี ดี แอล ที วี และให้บริการสำเนาสื่อเพื่อให้โรงเรียนไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนใช้สื่อเทคโนโลยีการเรียนการสอนโดยประชาสัมพันธ์สื่อและแหล่งการเรียนรู้ มีนโยบายให้ทุกชั้นเรียนได้ใช้แท็บเล็ตที่ได้รับจัดสรร ประยุกต์ใช้โปรแกรม Dropbox ซึ่งเป็นคลาวด์คอมพิวเตอร์ จัดทำคลังสื่อนวัตกรรมออนไลน์และใช้ไฟล์ข้อมูลร่วมกัน สาม การเร่งรัดคุณภาพการอ่านรู้เรื่องและสื่อสารได้ กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การคัดกรองผู้เรียนทุกระดับชั้น กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย กิจกรรมการแข่งขันภาษาพาที การพัฒนาครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาทางสมองตามแนวคิด บี บี แอล ส่งเสริมพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนสื่อความ โดยใช้รูปแบบพหุระดับโรงเรียน ห้องเรียน และนักเรียน ภายใต้นโยบาย อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ต้องไม่มี สี่ ด้านการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสองได้ให้ความสำคัญในการเตรียมความพร้อมของเด็กไทยให้ก้าวไกลสู่อาเซียนในสี่เรื่องได้แก่ การเตรียมความพร้อมด้านภาษาโดยเน้นให้ผู้เรียนและบุคลากรในสังกัดสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้โดยมีกิจกรรมที่สำคัญได้แก่การจัดค่ายภาษาอังกฤษภาคฤดูร้อนสำหรับนักเรียนและบุคลากรในสังกัด
การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะครับว่าเรามีความจำเป็นอย่างไรที่ต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับแล้วมันจะมีผลต่อประเทศชาติเราอย่างไร นะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเราจะกระตุ้นให้ทางครูทางนักเรียนเนี่ยนะครับได้มามีความตื่นตัวแล้วก็ได้มาได้เปลี่ยนเรียนรู้
การเตรียมความพร้อมด้านวัฒนธรรม เน้นการสร้างความตระหนักในความเป็นชาติไทยรักในความเป็นไทย
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
การเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีโดยให้ความสำคัญในการนำเทคโนโลยีไปใช้เพื่อการบริหารจัดการและเพื่อการเรียนการสอน
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณ
การเตรียมความพร้อมด้านอาชีพ เน้นการปลูกฝังให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักรักในอาชีพรวมถึงการนำไปสู่การดำรงตนในชุมชนได้อย่างมีความสุข
ฉัน ปฏิญาณให้ไป
สอง ด้านการพัฒนาบุคลากร เน้นการพัฒนาบุคลากรทุกระดับให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิตอลเช่นการอบรมการใช้ซอฟต์แวร์การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรวมทั้งการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในสังกัดเช่นการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น ความสำเร็จที่เกิดจากการร่วมวางแผนร่วมคิดร่วมทำของสถานศึกษาคณะครูนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนก่อให้เกิดผลงานอันสร้างสรรค์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและพลังของผู้รับผิดชอบในการจัดการศึกษาเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง
ห่วงใยจากท่านวิชา พอแนวหน้า ผู้มีจิตวิญญาณของครู มุ่งให้จัดการเรียนรู้ ทั่วถึงทุกคู่ทุกคน สองต้องเป็นเลิศสามก็เกิดอาชีพตน เทคโนโลยีดีล้น ท ทุกคนเร่งพัฒนา คุณธรรมนั้นต้องนำซึ่งความรู้ ข้อหกนั้นต้องเชิดชู นำสู่มีวิธีไทย สิ่งแวดล้อมเด่นข้อแปดเน้นปัญญายิ่งใหญ่ เศรษฐกิจพอเพียงองค์ไทยสร้างเครือข่ายให้มีพลัง คู่เคียงระบบ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนาองค์กรภาคเพียรคุณภาพต้องทำให้ได้ ทั้งสิบข้อหลัก ด้วยความรักและห่วงใย